สวัสดีค่ะ Product Morning สวัสดีค่ะ โอมนะคะ วันนี้โอมจะมาชวนเพื่อนๆทานตัวนี้ค่ะ Oasis แค่ชื่อก็น่ากินเลยนะคะ โอ้โห ชื่อ ดูแพงมากเลยค่ะ แต่คุณสมบัติเขาก็เลอค่าจริงๆ Oasis มีซิงค์ในจำนวนที่สูงมาก ซึ่งร่างกายเราบางทียังไม่เคยได้รับซิงค์ขนาดนี้เลย ซึ่งซิงค์จะช่วยให้เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ดีมาก ช่วยลดการอักเสบของร่างกาย แล้วก็ Oasis ช่วยในการ เขาเรียกว่าสร้างเซลล์ใหม่นะ สร้างเซลล์ใหม่คนที่ผมบาง เล็บไม่แข็งแรง ฟันไม่แข็งแรง กระดูกไม่แข็งแรง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายเลยเนี่ย ทาน Oasis นะคะ วันละ1ซองค่ะ วันละ1ซอง ผสมกับน้ำเย็นจิบระหว่างวัน จิบไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามทานกระดกหมดทั้งขวดเลยไม่ได้นะคะ ไม่ใช่เขย่าแล้วกระดกหมดเลยไม่ได้ค่ะ ต้องค่อยๆจิบไประหว่างวันนะคะค่ะ 14 วันคุณจะเห็นผลเลย คือผลภายนอกคือผิวพรรณจะผ่องใสมีออร่ามากเลย เพราะเขาพัฒนามาจาก รีไวท์ ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าคุณสมบัติรีไวท์อ่ะมันขนาดไหน และอันนี้คือมัน เขาเรียกว่าพัฒนามาอีกระ ขึ้นมาอีกหลายระดับเลยอ่ะ ดีมากๆเลย โอม confirm จริงๆ แค่ 14 วันนะ คนทักแน่นอน ผิวพรรณผ่องใสสวยมาก วิ้งไว้มีออร่าจริงๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะระบบภายในร่างกายของเราอะก็ดีขึ้นเพราะ เรามีสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว เกลือหิมาลัย ว่านหางจระเข้ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็ผลทับทิม ซึ่งเป็นสารสกัดที่ ได้มาจากนวัตกรรมที่ นักวิทยาศาสตร์ของ Unicity ท่านได้ คิดค้นขึ้นมา แล้วก็ออกมาเป็น Oasis นะคะ ให้เพื่อนๆได้ทานกันง่ายๆนะคะ หารับประทานนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยรับประทาน บ๊ายบาย